นักปราชญ์ทั้งหลายท่านใช้จิตเป็นกระจกมันต่างกับปุถุชนธรรมดา แล้วแต่มันจะเป็นไป ปุถุชนธรรมดา สามัญปุถุชน การปล่อยจิตแล้วแต่มันจะเป็นไปเนี่ย แน่นอนทีเดียวมันก่อเหตุให้เกิดความทุกข์อยู่ร่ำไปแต่นักปราชญ์ชาติอาชาไนยทั้งหลายที่ท่านได้รู้ได้เห็น ได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเหล่านั้น ใช้จิตของท่านเองเป็นกระจกคือสิ่งที่มันสะท้อนออกมา ก็จิตนั่นแหละเป็นผู้เห็นจิตเองอุปมาเหมือนกับเราใช้กระจกภายนอกดูหน้าตาเราดูร่างกายเราเราก็ต้องดูผ่านกระจก ให้ตัวจิตเนี่ย ใช้จิตเป็นกระจกสะท้อนอารมณ์สะท้อนความคิดสะท้อนความรู้สึกสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น มันดีอย่างไรมันไม่ดีอย่างไรพูดถึงว่าการศึกษาเรื่องจิตนี้ศึกษาเพื่ออะไร เพื่อให้เราท่านทั้งหลาย เห็นการปรุงดีเห็นการปรุงชั่ว เห็นว่าดีมีผลคือประโยชน์ของความสุขที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและผู้อื่น เห็นความชั่ว ที่ฝั่งฝ่ายของโมหะความหลงตัณหาสมุทัยสมมุติฝ่ายดีก็เป็น ฝ่ายชั่วเป็นอกุศล เห็นว่าผลทั้งสองอย่างนี้มีข้อแตกต่างทำแล้วเดือดร้อน ทำแล้วได้รับความร่มเย็นเป็นสุขเห็นการกระทำ แล้วการใช้จิต อันนี้ก็คือการศึกษาเรียนรู้มาอันไหนที่สมควรใช้อันไหนที่ไม่สมควรใช้อย่างอกุศลกรรมคือความไม่ดีก็ไม่สมควรใช้เพราะใช้แล้วเกิดความทุกข์และความเดือดร้อนภายในจิตใจในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็สมควรที่ จะควบคุมจิตใจเข้ามาควบคุมจิตใจในที่นี้อย่างที่เคยบอกว่าจิตใจนี้มันควบคุมไม่ได้แต่ว่าเราสามารถเรียนรู้และใช้มันได้จนกระทั่งสามารถควบคุมอารมณ์ความชั่วไม่ให้เกิดมีขึ้นภายในจิตใจของเรานั่นก็หมายถึงไม่เอาอารมณ์ของความชั่วทุกรูปแบบเข้ามาใช้ภายในจิตใจของเราอันนี้เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติควบคุมความชั่วไม่ให้เกิดไม่ให้มีขึ้นภายในจิตใจของตนเรียกว่าความชั่วทางร่างกายมีการฆ่ามีการลักทรัพย์มีการประพฤติผิดในกามความชั่วทางคำพูดมีการโกหกมีการส่อเสียดมีการเพ้อเจ้อมีการด่าทอคำหยาบลามกความชั่วของจิตก็คือมีจิตประทุษร้ายต่อผู้อื่นมีจิตเพ่งเล็งละโมบโลภเอาของเขา มีจิตที่ไม่เห็นตรงต่อธรรมของธรรมอันนี้เป็นความชั่วของทางกายทางจิตใจนั้นการเรียนรู้เรื่องภาวะของจิตหรือการปรุงแต่งของตัวจิตจะเป็นฝ่ายดีก็ตามจะเป็นฝ่ายชั่วก็ตามอันไหนที่สมควรใช้อันไหนที่สมควรเจริญระหว่างดีกับชั่วระหว่างบุญกับบาประหว่างกุศลกับอกุศล ก็แน่ทีเดียวว่าคำว่าอกุศลคำว่าบาปคำว่าความชั่วคำว่าความทุกข์เขาไม่มีใครมีความปรารถนาต้องการที่จะพบเจอ เหตุฉะนั้นในวันจึงสามารถที่จะเลือกเฟ้นว่าจะใช้ไปในทางใดจะใช้จิตไปในทางใดจะส่งเสริมจิตไปในทางใด ขณะที่จิตมีความคิดไม่ดีขณะที่จิตมีอารมณ์ไม่ดีขณะที่จิตมันมีอกุศลปรากฏขึ้นตามหน้าที่ของการปรุงของมันทั้งความไม่ดีทั้งหลายนั้นก็ไม่สมควรที่จะยึดถือหรือไม่สมควรจะตึกหรือไม่สมควรจะนึกหรือไม่สมควรที่จะทำไป อันนี้คือวิธีการควบคุมอารมณ์ของความชั่วหรือสิ่งที่ปรุงโดยความชั่วไม่ให้เกิดไม่ให้มีขึ้นภายในจิตใจของเราส่วนความเป็นกุศล ทำแล้วเกิดความสุขทำแล้วเกิดประโยชน์ไม่มีโทษต่อตนเองและผู้อื่นสมควรที่จะใช้สิ่งนี้เป็นกำลังจิตกำลังใจของตนต่อไปสมควรที่จะศึกษาสมควรที่จะพิจารณาสมควรที่ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดสาระให้เกิดแก่นสารขึ้นมาภายในจิตใจของเราพูดง่ายๆเมื่อเราเรียนรู้กิริยาอาการของตัวจิตประกอบทั้งดีและร้ายประกอบทั้งบุญและบาปประกอบทั้งกุศลและอกุศล เราก็สามารถเลือกใช้ได้ไม่ได้ปล่อยจิตใจให้แล้วแต่มันจะเป็นไปหรือปล่อยให้เป็นจิตเป็นใจที่สเปะสปะไปแต่ตามแต่อารมณ์ การคิดนึกปรุงแต่งอันนี้หมายถึงการควบคุมจิตพูดชัดๆว่าจะดีหรือชั่วขึ้นอยู่กับการที่เราจะควบคุมจิตให้เป็นไปในทิศทางใด จะดีหรือชั่วมันขึ้นอยู่กับเราที่จะควบคุมจิตใจของเราบังคับจิตใจของเราประคับประคองจิตใจของเราให้เป็นไปตามความปรารถนาและความต้องการนักปราชญ์ชาติอาชาในทั้งหลายจึงเห็นว่าจิตนี้เองเป็นกระจกสะท้อนอารมณ์จิตนี้เองเป็นกระจกสะท้อนความคิดจิตนี้เองเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นถึงความไม่เที่ยงไม่ว่าอะไรอะไรจะเป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้นถ้ามันจะเกิดอยู่ในจิตมันจะเกิดอยู่ในร่างกายมันจะเกิดอยู่กับสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิต มันจะมีรูปร่างหรือมันจะไม่มีรูปร่างคำว่ารูปร่างก็สกลกายของเราวัตถุสิ่งของต่างๆสัตว์ตัวตนบุคคลสิ่งที่ไม่มีรูปร่างจะเป็นอากาศก็ตามจะเป็นลมก็ตามจะเป็นจิตเป็นใจก็ตาม มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงไปตามหน้าที่ของเขาเหตุนั้นการพิจารณาธรรมหรือการภาวนานี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดดูอย่างอื่นเห็นอย่างอื่นดูอย่างอื่นเห็นอย่างอื่นดูแล้วก็แล้วกันจะมีความสวยสดงดงามประการใดก็ตามแต่ก็ไม่สามารถที่จะดับความทุกข์อย่างถาวรภายในจิตใจของเราได้สุดท้ายมาแล้วมันก็แค่ดู ดูแล้วก็ผ่านไปดูแล้วก็ผ่านไปจึงมีคำพูดว่าเห็นอะไรต่างๆในโลกสู้กับการเห็นจิตใจเจ้าของไม่ได้เห็นอะไรต่างๆในโลกสู้กับการเห็นจิตใจเจ้าของไม่ได้เพราะจิตใจของเราจิตใจของเราจิตใจเจ้าของนี้เป็นสิ่งที่องค์พระพุทธเจ้าสนับสนุนให้พุทธบริษัททั้งหลายอันมีภิกษุบริษัทเป็นต้นสมควรที่จะฝึกสมควรที่จะศึกษาสมควรที่จะพิจารณาภาวนาให้มากให้เยอะยิ่งภาวรีภาวริกโตทำให้มากเจริญให้ยิ่งยิ่งจนกระทั่งว่าเห็นว่ากายนี้เป็นของที่ไม่ควรยึดยิ่งจนกระทั่งว่าเห็นว่าจิตใจเองก็ไม่ใช่ของควรยึดธรรมะทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ใช่ของควรยึดเพราะไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเข้าเราอะไรในการศึกษาพิจารณาภาวนาตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับเราชาวพุทธทั้งหลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ต้องศึกษาที่จะต้องนำมาเข้ามาศึกษาประพฤติปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นภายในจิตใจของตนถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่เรียนรู้เราก็ต้องปล่อยจิตใจของเราแล้วแต่มันจะเป็นไปแล้วแต่มันจะเป็นไปไหลไปเกาะยึดกับสิ่งที่ต้องการไหลไปเกาะไหลไปยึดจิตที่ไหลไปเกาะจิตที่ไหลไปยึดอันนั้นเรียกว่าต้นเหตุแห่งความทุกข์โดยประการทั้งปวงจิตที่มันไหลไปตามอารมณ์จิตที่มันไหลไปเกาะจิตที่มันไหลไปยึดเป็นจิตที่ไม่เคยฝึกฝนเป็นจิตที่ไม่เคยศึกษาเป็นจิตที่ไม่เคยบำเพ็ญปฏิบัติฝึกหัดตนจึงได้รับผลคือความทุกข์นานาประการหาที่สุดประมาณไม่ได้ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงก็ใช่ว่าเราไม่เคยพบเจอเราก็พบเจอกันมาแล้วพบเจอกันมาแล้วพบเจอมาแล้วพบเจอมาหลายหลายภพหลายชาติพบเจอมาตลอดชีวิตสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งไหนเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาเหตุฉะนั้นว่านักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงเอาจิตของท่านใช้จิตของท่านเป็นกระจกส่องกิริยาของธรรมใช้จิตเป็นกระจกสะท้อนความในใจของเรามีอัตตาตัวตนที่ซ่อนอยู่ก็จะถูกสะท้อนออกมามีความเห็นแก่ตัวซ่อนอยู่ก็จะสะท้อนออกมามีความขี้เกียจขี้คร้านก็ถูกสะท้อนออกมามีความโลภมีความโกรธมีความหลงมันก็สะท้อนออกมามีราคะมีโทสะมีโมหะจิตอันนั้นมันก็จะสะท้อนออกมาอันนี้หมายถึง นักปราชญ์ชาติอาชาในทั้งหลายจิตท่านฝึกจิตของท่านเห็นจิตของท่านเห็นใจของท่านเมื่อเห็นว่ามันมีอะไรอย่างที่บอกไว้ดีมันก็อยู่ที่จิตชั่วมันก็อยู่ที่จิตบุญมันก็อยู่ที่จิตบาปมันก็อยู่ที่จิตเมื่อศึกษาเรียนรู้และเข้าใจแล้วว่าไอ้ตัวบาปไอ้ตัวบาปมันจะเกิดได้กิริยาอาการแบบไหนที่ปรากฏขึ้นไม่ยึดไม่เพียงแต่ไม่ยึดไม่ตึกไม่ตองไม่ไหลไปตามไม่ยึดมั่นไม่สำคัญหมายเพราะเป็นสักแต่ว่าฟังแต่ว่าของไม่ดีของไม่ดีของไม่ดี จะไม่ไขว่คว้าทำไม ไขว่ของไม่ดีก็ไม่สมควรที่จะไขว่คว้าไม่สมควรที่จะเอามาเป็นของของเราอันไหนมันไม่ดีอันไหนมันไม่ดีก็ละทิ้งไปเอาแต่เดิมมันดี กินปลาตัวหนึ่งกินปลาตัวหนึ่งเราท่านทั้งหลายเมื่อรับประทานปลาตัวหนึ่งเราทั้งหลายกินปลาทั้งหมดตัวไหมไม่ได้กินปลาหมดตัวประเภทที่กินไม่ได้พวกก้างปลานี่มันก็ทิ้งหมดกินแต่เนื้อปลากินแต่เนื้อที่มันกินได้เราจะกินอ้อยลำหนึ่งเราจะกินอ้อยลำหนึ่งเราก็ต้องเลือกกาบอ้อยกับขังข้อมันเราก็ไม่กินเหมือนกับเราสรรหาเอาของดีของมีคุณค่ามาเลี้ยงร่างกายเราเข้าสู่ร่างกายของเราเขาคิดว่านั่นเป็นของที่มีคุณภาพที่สุดนั่นเป็นของดีที่สุดเอามารองเรียกรอเลี้ยงร่างกายของเราก็สรรหาแต่ของดีที่สุดห้าผ่อนต้นสมัยก็สรรหาแต่ของดีที่สุดจิตใจก็เหมือนกันอันไหนไม่ดีไม่งามเราก็ไม่เอามาใช้เอาแต่ของดีเอาแต่ของงามอันไหนมันไม่ดีไม่งามไม่เอามาใช้ทั้งนั้น เอาใช้ทำไมมันไม่ดีเนี่ยเหมือนกับเราเลือกเฟ้นสิ่งที่ดีมีคุณประโยชน์เข้าสู่ร่างกายของเราการศึกษาจิตก็ศึกษาเพื่อทราบอันไหนดีอันไหนไม่ดีไม่ดีเราก็ละทิ้งไปสิ่งไหนที่สมควรละเราก็ละสิ่งไหนที่สมควรเจริญเราก็เจริญเนี่ยว่าการฝึกศึกษาพิจารณาเห็นจิตเห็นใจเจ้าของรักษาจิตใจเจ้าของควบคุมจิต ที่ฟังเราว่าจะดีหรือจะชั่วมันขึ้นอยู่กับจิตของเราว่าเราจะเลือกเอาอย่างดีหรือจะเลือกเอาอย่างชั่วเราจะเลือกเอาสุขหรือจะเลือกเอาทุกข์หรือจะเลือกเอาสังขา รานุเปกขาญาณเพราะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยงองค์พระพุทธเจ้าสอนให้เราท่านทั้งหลายวางจิตวางใจเสีย องค์พระพุทธเจ้าสอนให้เราท่านทั้งหลายวางจิตวางใจเสีย วางเสียซึ่งจิตใจวางเสียซึ่งจิตใจแต่ถ้าวางไม่ได้ องค์พระพุทธเจ้าก็ให้ถือไว้ก่อนถือไว้เพื่ออะไรเพื่อให้รู้จักการบาปและการบุญที่มีอยู่กับจิตนั่นก็หมายถึงรู้ว่าอารมณ์ไหนมันเป็นบาปเราก็ไม่ตามไปรู้ว่าอารมณ์ไหนมันไม่เป็น มันเป็นบาปเราก็ไม่ตามไปมันเป็นความชั่วมันเป็นความทุกข์ก็ไม่เอาปนำไม่เอาไปไม่ติดตามไปไม่ดำริไม่ติดไม่ตามไม่ไหลไป มีสติให้เข้มแข็ง มีสติปัญญาความรู้เท่าทัน อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปเอาแต่ที่ดีเอาแต่ที่งามอันงามจากข้างในงามจากศีลงามจากธรรม งามด้วยสติงามด้วยปัญญาอธิกัลยาณังมัชฌิกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางและงามในที่สุดจะมีใครที่สามารถเป็นอย่างนั้นเป็นไปอย่างที่องค์พระพุทธเจ้าทรงสอนมีแต่พระอริยเจ้าทั้งนั้นงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดอธิกัลยาณังมัชฌิกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากการที่เราอบรมฝึกฝนจิตใจของเรารู้จักดีรู้จักชั่วเห็นดีเห็นชั่วรู้จักดีรู้จักชั่วมันก็รู้จักจิตใจเจ้าของนักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงมักที่จะใช้จิตของท่านเองเป็นกระจกสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกสะท้อนความคิดสะท้อนจิตสะท้อนใจผู้ดูกระจกอันนั้นก็คือสติคือปัญญานั่นเองไม่ได้ว่าอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเปล่าๆอยู่ไปเฉยๆโดยที่ไม่ได้สังเกตไม่ได้พิจารณาและไม่ได้ศึกษาว่ามีอะไรปรากฏขึ้นภายในจิตใจนั้นเหตุฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นเจ้าของต้องสะท้อนเจ้าของยกตัวอย่างอย่างนี้ยกตัวอย่างอย่างนี้สิ่งที่เราไม่ชอบการกระทำของเขาเราไม่ชอบคำพูดคำจาของเขาเราไม่ชอบกิริยาท่าทางของคนอื่นแท้ที่จริงแล้วมันคือกิเลสของเราที่สะท้อนจากการสัมผัสถูกต้องไอ้สิ่งไอ้ตัวชอบกับไอ้ตัวไม่ชอบมันคือกิเลสของเราแสดงอาการออกมาให้เราดูอย่างความไม่ชอบอย่างนี้มันเห็นชัดในที่เราไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาเกลียดชังเขาไม่ชอบเขาอันนี้มันไม่ใช่ปัญหาของเขามันปัญหาคือกิเลสของเรากิเลสของเราที่แหละไปกระทบเขานะมันจึงเกิดความไม่ชอบอันนี้ก็สมควรที่จะดูเจ้าของ ไม่สมควรที่จะไล่ตำหนิติติงผู้อื่น เดี๋ยวอุปมาเป็นเสมือนกระจกมันสะท้อนอารมณ์มันสะท้อนกิเลสมันสะท้อนความเป็นตัวตนออกมาอย่างนี้นะครับว่าเขาว่ากูไม่ชอบมึงคำพูดที่โลกเขาใช้กันว่ากูไม่ชอบมึงมันไม่ใช่ปัญหาของกูมันเป็นปัญหาของมึงอย่างนี้เราไม่ชอบอะไรต่างๆเราขัดเคืองใจเราไม่ชอบใจเราโกรธเขามันไม่ใช่เรื่องของเขามันคือเรื่องของเรา แสดงว่ากิเลสภายในจิตใจของเรามีอยู่จะเรียกว่ามันดูจากกระจกคือจิตทางนั้นนะเป็นกระจกท้อนอารมณ์เจ้าของสะท้อนความเป็นอัตตานุทิฏฐิภายในจิตของตนจนสามารถเห็นว่าการยึดมั่นสำคัญหมายว่าเรามีอยู่แสดงว่าอยู่โดย ลอยวันลอยคืนไม่ได้ตราบใดที่ตัวตนอัตตานุทิฏฐิภายในจิตไม่หายไปจะอยู่เฉยๆไม่ได้จะอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องศึกษามาเพื่อปฏิบัติภายในจิตใจของตนเมื่อศึกษาเรียนรู้ ตามธรรมชาติของจิตมีทั้งดีและชั่ว มีทั้งอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดี มีทางเดียวศึกษาเรียนรู้แล้วก็รักษาตนเอง เอาอะไรรักษา ค้นหาจิตเห็นแล้วเมื่อค้นหาจิตนั้นเห็นแล้วก็เอาจิตนั่นแหละรักษาจิตอีกที่หนึ่งคือวิธีปฏิบัติค้นหาจิตนั้นเห็นแล้วก็เอาจิตเห็นจิตตรงนั้นรักษาจิตอีกที่หนึ่งนี่คือการรักษาทำธรรมชาติของตัวจิตมันก็มีทั้งร้ายมีทั้งดีมีทั้งร้ายมีทั้งดีมีทั้งร้าย ไม่สำคัญมั่นหมายว่าเราแล้วมันแล้วกันไม่สำคัญมั่นหมายว่าเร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 า อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างเป็นเรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเรามันจะดีกับจิตมันจะร้ายกับจิตจะอารมณ์ดีกับจิตอารมณ์เสียกับจิตจะเป็นอารมณ์เฉยอยู่กับจิตมันจะคิดดีกับจิตมันจะคิดไม่ดีกับจิตจะเราจะควบคุมให้ไปทางทิศทางใดมีทางเดียวว่าอันใดมีประโยชน์ก็ทำเสียอันไหนไม่มีประโยชน์ก็ปัดทิ้งไปนี่แนวว่าการปฏิบัติใจเจ้าของโดยนักปราชญ์ท่านไม่ปล่อยใจของท่านไปตามอารมณ์ไปตามความรู้สึกหรือแล้วแต่มันจะเป็นไปแต่กลับกันท่านกลับใช้ใจของท่านเองนั้นเป็นกระจกสะท้อนอารมณ์ความคิดจนกระทั่งเห็นว่าสิ่งที่สะท้อนออกมานั้นเป็นมายาของใจทั้งนั้นในเมื่อมันมีใจมันก็มีมายาของใจในเมื่อมันมีมายาของใจมันมีใจมันจะมีความหลงอยู่ที่ใจแล้วความรู้มันก็อยู่ที่ใจที่เรียกว่าเรียนรู้ใจเจ้าของแก่ใจเจ้าของรักษาใจเจ้าของ รู้จักดีรู้จักชั่ว ดีก็รู้ชั่วก็รู้มีประโยชน์ก็รู้ไม่มีประโยชน์ก็รู้ไม่มีประโยชน์แล้วจะไปใส่ใจทำไมล่ะพระอรหันต์พระอรหันต์พระอริยเจ้าท่านมีความเห็นว่าสิ่งสมมติทั้งหลายเป็นเรื่องไร้สาระการที่จะหลงยึดและสำคัญมั่นหมายหรือดำริในสิ่งต่างๆนี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆสำหรับจิตของท่านเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรยึดท่านไปศึกษาพิจารณาดูทางบ้านการยึดในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นสิ่งที่ไร้สาระมากแล้วเราจะไปยึดทำไมมันเป็นของไร้สาระการทำจิตของตนให้เป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นอันนี้เป็นสิ่งที่มีสาระยิ่งกว่านี่เราว่าสมควรทำอย่างยิ่งคือการบำเพ็ญจิตภาวนาไม่สมควรที่จะปล่อยวันปล่อยคืนให้เลื่อนลอยไปการปล่อยจิตปล่อยใจไม่ใช่ของดีมีแต่จะเลวลงมีแต่จะเลวลงมีแต่ดีเลวลงการฝึกฝนพัฒนาจิตใจของตนเรียกว่าทวนกระแส อำนาจความอยากที่ว่าทวนกระแสทวนกระแส ทวนเข้าไปจนกระทั่งเห็นจิตเห็นใจว่าจิตใจเองนี่ก็ไม่ใช่สัตว์ตัวบุคคลที่ไหนอันนี้จะเรียกว่าทวนกระแสมันจะยากเท่าไรก็ต้องทำมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้มันยากแต่มันก็ทำได้ยากอยู่ตรงที่ว่าเราเอาชนะใจของเรานั่นแหละพอเราเคยเอาชนะใจของเราแล้วสิ่งที่เคยเอาชนะแล้วมันก็จะไม่มากวนจิตอีกต่อไปอันไหนที่เราแก้ได้แล้วมันจะไม่ทำให้เกิดความทุกข์ความไม่ตกอะไรอีกมีแต่สิ่งที่ยังแก้ไขไม่ได้เท่านั้นที่มันจะชวนจิตใจของเราได้รับความ เหตุฉะนั้นว่านักปราชญ์ทั้งหลายท่านใช้ใจของท่านเองนั่นแหละเป็นกระจกสะท้อนความคิดสะท้อนอารมณ์สะท้อนความรู้สึกผู้ที่มองดูกระจกคืออะไรคือจิตใจทั้งนั้นก็เรียกว่าสติและปัญญา เหตุฉะนั้นว่าทำให้มากเจริญยิ่งผลของการทำมากผลของการทำยิ่งทำที่แท้จริงย่อมปรากฏขึ้นที่ใจของเราเอาพอไว้